สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าโชคครับ
คุณมีปัญหาเล็กหนาสุภโชค คุณมาโรงเรียนตรงเวลากับเพื่อนไม่ได้เลย
ทำไมอาจารย์ต้องด่าแต่ผมล่ะครับ คนอื่นเขาก็มาสายกันทั้งหมดอ่ะ
คุณไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรเลยนะคุณสุภโชค ไอ้ที่หนีเรียน มาโรงเรียนสายแอบเข้าทางหลัง ห้องน้ำอีกดูดบุหรี่อีก ทะเลาะวิวาทชกต่อย คุณทำแบบนี้ทุกเรื่อง คุณระวังไว้ดีนะ เดี๋ยวผมจะ ให้คุณย้ายเขาสักวันหนึ่งคุณจำไว้ถ้าคุณยังทำอีกครั้งหนึ่งอะ
ไหนใครสามารถบอกครูได้บ้างว่าความดีในความคิดเราอะหมายถึงอะไร
ผมไปซื้อของให้แม่ครับ
ผมครับช่วยเพื่อนกินขนมครับ
ทีนี้เรามาถามสุภโชคกันดีกว่าว่าความดีของเขามีอะไรบ้าง ในฐานะที่เขาน่าจะเป็นเด็กดีที่สุดในห้องแล้ว
ความดีของผมนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่เห็นจะต้องทำความดีอะไรเลย
ทุกคนก็คิดเหมือนผมใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ใครมาขับรถเร็วแบบนั้นวะ เขาไม่รู้หรือไงว่าข้างหน้าเป็นโค้งร้อยศพ
อย่าไปสนใจเลยพี่ ไม่มีอะไรหรอก
ใครจะไปรู้เหตุการณ์วันนี้เปลี่ยนชีวิตผมเลยล่ะครับ
โชคขวดเว้ย
เออว่ะใช่ขวดจริงๆด้วย
ขวดสมควรแล้วทีนี้ เราไปสายสบายเลย
เฮ้ย แล้วเราไม่ช่วยแกเหรอวะ
อยากจะช่วยก็ช่วยไปคนเดียวเลย ไปเว้ยเพทุน
คุณไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเรียกร้องอะไรกับผมเลยนะ ไม่คิดจะทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อเพื่อนเพื่อโรงเรียน
คนไหนได้ดีครับนี่ได้เพื่อน
มาถามสุภโชคกันดีกว่าว่าความดีของเขามีอะไรบ้าง
อาจารย์ครับ อาจารย์
ช่วยด้วยครับ โอ้ยผมเจ็บแขนมากเลยครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์อย่าเป็นไรนะครับ
ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเลยครับ แค่อยากช่วยครูเขาจริงๆ
ทุกคน ช่วยด้วย ช่วยกันด้วยนะครับ
ผมทำดีที่สุดแล้วครับ
อาจารย์ครับคือว่า
เอาสุภโชค
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ลูกป้อมสร้างวันนั้นได้แล้วฮะ
ไปพันนี้ครับเดี๋ยวไอ้
สร้างวันนั้นได้แล้ว ฮะ
คือ
ไปกลับบ้านเลยโรงเรียนไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฟัง
ไปเรียนสร้างเลยมาหน้า
ผู้ปกครองครับเดี๋ยวฟัง
ไป เร็ว
เดี๋ยวครับพอคุณพ่อครับคุณพ่อฟังก่อน
ไม่ใช่ครับพ่อผมพยายามเป็นคนดีนะครับ
คนดีได้มึงเหรออาจารย์ให้ซองมาแล้วคนดีเหรอนี่ฮะ
สุภโชค
ครับ
คุณลองอ่านเอกสารให้พ่อฟังสิ อ่านเลยสุภโชค
เฮ้ยพ่อผมได้รางวัลนักเรียนดีเด่นครับ
คุณพ่อครับ คุณพ่อรู้ไหม ว่า วันนั้นที่ผมประสบอุบัติเหตุ ถ้าไม่ได้ลูกชายคุณพ่อคนนี้ ผมคงจะไม่รอดนะครับคุณพ่อ
โชค เองเก่งมากลูกพ่อไม่คิดว่าเองจะปรับตัวได้ขนาดนี้เก่งมากลูก
โชครู้ไหม บางครั้งอะนะความดีอะ ที่เราทำอะอาจจะไม่จำเป็นต้องมีใครมองเห็นเรา หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องมีสิ่งตอบแทนก็ได้ แต่โชคจงภูมิใจกับความดีที่โชคได้ทำ เพราะวันหนึ่งความดีก็จะคุ้มครองคนดี เราต้องทำดีกันต่อไปนะ